หวังเงินสั่งได้สาขาโคกโพสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปวัดช้างให้โดยรถไฟขบวนท้องถิ่นกันครับ
ส่วนสายอาจากช่วงต่อไปสีขาวด้วยครับ รถที่นำขบวนต้น
สถานีนาประดู่สถานีถัดไป วัดช้างให้คอน
กินเนื้อไก่ไหมครับ ที่นี่สถานีวัดช้างให้ วันนี้ต้นตาลกับน้อยโหนงจะพาไปสักการะหลวงปู่ทวดกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
พี่ไปกันเลยดาว
มาค่ะ จุดนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะไปสักการะค่ะ หยุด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 มาพรมน้ำมนต์ให้ตื่นกันก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปลอดท้องช้างกันเพื่อความเป็นสิริมงคลเฮงเฮงปังปังเปี้ยงป้างไปเลยค่ะ ไปกินข้องร้อยเมืองโคกโพกันจ้า กินข้องร้อยแวะช้อปปิ้งกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปวังสะหัวนาคที่น้ำตกทรายขาวกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปทางวังสะหัวนาคกันแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ วังสะหัวนาคแวะสักการะกันก่อน แล้วค่อยขึ้นไปแลความสวยงามของน้ำตกทรายขาวกันจ้า
น้ำตกทรายขาวนะครับ ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในจังหวัดปัตตานีอำเภอโคกโพครับ อยากมาแล้ว
นี่คือบรรยากาศน้ำตกทรายขาวนะคะ ใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะ บรรยากาศหลอมลืนสุดๆไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นี่เราก็มาที่คาเฟ่โรงปี๊บค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆ ชิลๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ตรงนี้ก็ห้ามพลาดนะคะ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังรับประกันความสวย
กระเป๋ามันแห้ง กระเป๋ามันแห้งไม่มีสตางค์ให้ใช้ ควักซ้ายควักขวาก็ไม่เจอเงินสักใบ แจ้งใคร เรื่องเป่าแห้งได้บ้าง
แจ้งสมหวังไง
Assalamualaikum. Buka pak senang selalu. Boleh duit banyak semua saka kokpo. Semua saka kokpo buka empat puluh lima ning di depan Mafita Kokpo.
เปิดปุ๊บ สุขปั๊บ รับเงินทันใจ ที่สมหวังสาขาโคกโพ สมหวังเงินสั่งได้สาขาโคกโพ เปิดให้บริการแล้ว ตรงข้ามโรงพยาบาลโคกโพ อยากได้เงินด่วน แค่แวะมา สมหวังสาขาโคกโพ